สวัสดีครับพบกับช่อง Chan Za ตัดอ้อยไฟไหม้กันนะครับ ไฟไหม้ ไฟดำไฟ ไฟได้ใส่
ต่อแรกมันจะรับยังไง
โอ้ อ้อยลำไย
ต่อแรกนะ มาลงร่อง
พอได้ย้ายดอกมื้อเนี่ยค่ำอยู่กับนี่ละ
บ่ไปเรียนติ
เพราะว่าไปตัดแปลงคนละนุ่น
แปลงนั้นจักไร
สิบห้าไร่
ใช่ไหม
ทำแปลงนี่แหละ แปลงนี้ตัดตัดสองมือ
ทายนั่นน่ะฉัน
ฮะ
เที่ยวหกว่าน่ะ
อ๋อ
เมื่อนั้นเขาเจ้าว่าอันเขาเจ้าพูดเบิดที่ตัวลงดินน่ะ
เออ
เมื่อวานถามคุณถามใหญ่เนาะ
เออ
ว่าไหนคือคือว่าได้คักแค่สัตว์นะ
ได้แล้ว ตัดเจียงเนาะ
พุ่มยาสมเพศกับคือกันเนาะ
ฮะ
พุ่มพวกยาสมเพศมาถามเนาะเมื่อวานน่ะ
เออ ไฟก็ลักใหม่ไว้โอ้ยได้ตัดอ้อยไฟไหม้ซ้ำ
ไม่ใช่
นี่เนี่ย
ฮะ
นี่เด้ตัดอยู่นี่เนาะไฟลักใหม่
พอละพอละอย่าอายอย่ามาทายพอละ
เปลี่ยนตัดอ้อยผาสวรรค์ ตัดอ้อยวันละ วันละพันสองพันบาท